สวัสดีปีใหม่ปี 2567 ทั้งปีใหม่ไทย แล้วก็ปีใหม่จีนเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ใช่ดวงชงนะ ก็สามารถเลื่อนไปฟังคำทำนายโหราศาสตร์ไทย นาทีที่ 4 เป็นต้นไปได้เลยครับ ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงกับวันเสาร์ของปี 2567 นะ ก็นับว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะครับ เรียกว่าวันตรุษจีน นักกษัตริย์ของปี 2507 นี่แหละครับ ก็คือเป็นนักกษัตริย์ของปีมะโรงนะ มะโรงธาตุอะไรนะครับ ก็เป็นมะโรงธาตุไม้นะครับ นี่พอเป็นมะโรงธาตุไม้เนี่ย มะโรงเนี่ยครับตามหลักของโหราศาสตร์จีนนะเขาก็เรียกว่าเป็นปีชงนะไม่ถูกกับปีจอนะนี่ปีจอเองนะครับ ก็มีในหลายภาคส่วนไงมีหลายธาตุนะครับ อย่างปีจอในปี 2489 ก็เป็นปีจอธาตุไฟนะ ปีจอในปี 2501 เป็นธาตุดิน 2513 เป็นธาตุทองนะครับ 2525 เป็นธาตุน้ำ 2537 เป็นธาตุไม้ 2549 เป็นธาตุไฟนะครับนี่เนี่ยปีจอก็มีหลายธาตุแบบนี้นะ ปีจอที่จะต้องระมัดระวังผลกระทบนะครับ มากที่สุดก็คือปีจอในปี 2513 นะ เพราะเป็นเหมือนไม้กับทองนะ เป็นดาวพิฆาตกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องระมัดระวังหน่อยนะ การระมัดระวังก็คือมีสติให้มากขึ้นนะ ทำบุญมากขึ้น เติมกุศลให้มากขึ้น นะ เวลาจะไปปะทะอะไรกับใครเนี่ยนะครับก็ต้องเบรกตัวเองไง ก็หลีกเลี่ยงนะครับ ก็เรียกนิ่งไว้สงบไว้อย่างเงี้ยครับ ใช้หลักพุทธนะ ก็คือใช้ศีลห้านี่แหละนะ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะ ไม่ไปลุกลาม ไม่ไปต่อยตีเนี่ย มันก็ไม่เกิดเรื่องถูกไหม ไม่ไปลักขโมยของนะ พอไม่ไปลักขโมยของใครนะ มันก็ไม่มีเรื่องถูกไหม ไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ย ไม่ไปเอา คนอื่นเขาเข้ามาในชีวิต ไม่เพิ่มเติม อะไรที่เป็นตัวโลภตัวอยากนะ มันก็ไม่เกิดปัญหาเห็นไหมไม่ไปนินทาว่าร้าย ไม่ไปพูดส่อเสียด ไม่ไปเบียดเบียนทางคำพูดอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ก่อเกิดปัญหาเห็นไหมนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เท่านั้นเองนะครับ มีสตินะก็คือไม่ดื่มสุราเมรยะมัชฌะเลยนะครับ ก็มีสตินะ ประคองสติเอาไว้เห็นไหมพอมันมีครบทุกอย่างนี้นะ ต่อให้ปีชงอะไรเข้ามา มันก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ รวมถึงว่า เติมบุญเติมกุศลนะไหว้พระตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระตักบาตรสวดมนต์ทำสมาธินะวนๆไปในลักษณะแบบนี้นะถ้าใครกังวลนะมันก็จะช่วยให้นะครับ เหมือนมีบุญใหม่มาเติมบุญเก่า หนุนนำให้ชะตาชีวิตเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้นะครับ อย่างนักกษัตริย์ที่เป็นปีจอเนี่ยสมมติไฟไปเจอไม้เห็นไหมไม้มันมาเสริมไฟอยู่แล้วถูกไหมเวลาจะจุดอาหารทำกับข้าวนะก่อฟืนอะไรใช้ไม้ก่อเห็นไหมไฟก็ลุกโชติช่วงนะครับ มันก็ยังมีข้อดีไงนะว่าเป็นปีที่ยังเสริมดวงทำให้เฮงได้อย่างเงี้ยนะ ปี 2501 เนี่ย เป็นจอธาตุดินนะครับต้องระมัดระวัง ก็ถือว่าไม้ทิ่มดินใช่ไหมดินมันก่อเกิด กับไม้เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรมันต้องอารมณ์อร่วยไงนะมันจะไปเถนตรงอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีให้เขาบ้างนะครับแต่ว่าดินเสริมให้ไม้เนี่ยนะก็มีให้เขาบ้างอย่างเงี้ยนะครับมีความหนักแน่นนะเข้ามาในชะตาชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะฮะนี่ตัวเสริมไม้เนี่ยครับเพิ่มอีกตัวนึงก็คือปี 2525 ถูกไหมเราเป็นนักษัตริย์ปีจอธาตุน้ำ น้ำเนี่ยเติมไม้เต็มๆอยู่แล้วนะทำให้ไม้เจริญเติบโตทำให้ไม้งอกงามนะก็เรียกว่าทำทานบริจาคทานนะทำการกุศลเนี่ยเสียสละนะอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มีหลายๆอย่างเจริญงอกงามขึ้นได้นะไปเทกระจาดงานเทกระจาดเนี่ยครับมันก็ช่วยให้สบายใจขึ้นมาได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีจอก็ไม่ต้องกังวลใจมากนักนะเพราะปกติมันก็ชงกันทุกปีนะครับเคราะห์เหมือนกันเคราะห์ดวงดาวโหราศาสตร์ไทยมันก็เข้าทุกปีนะ เพราะนั้นนะครับแล้วก็มีวิธีในการทำบุญรับใช่ไหมพอทำบุญรับเนี่ยเดี๋ยวหลายๆอย่างมันก็กลับร้ายกลายเป็นดีให้กับดวงชะตานั่นเองทีนี้นะครับเรามาพูดถึงโหราศาสตร์ไทยกันต่อ ลัคนาราศีกันย์นะครับในช่วงจังหวะของเดือนมกรานะ ถือว่าเป็นในช่วงจังหวะที่จะต้องระมัดระวังตัวนิดหนึ่งนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะการเดินทางโดยใช้รถเก่านะที่ถ้าใครเกิดราศีกันนะมีรถเก่านะครับดูก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางนะว่ามีอะไรเสียจะต้องซ่อมไหมนะครับรวมถึงว่าถ้าเรารู้อยู่แล้ว ว่าส่วนไหนนะครับมันใกล้จะพังแล้วเวลาคนขับรถเก่านะจะรู้ไง ตรงนั้นมีปัญหาตรงนี้มีปัญหาเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับมกราคมอาจจะเก็บเอาไว้ไม่ได้นะครับเป็นช่วงจังหวะจะต้อง ฟื้นฟูซ่อมแซมเลยแหละนะในส่วนที่เราคิดว่ามันเริ่มนะครับออกอาการมานะเพราะฉะนั้นทายไปในเรื่องของ การจัดการนะครับทั้งรถทั้งบ้านนะครับบางจุดมันมีที่ต้องเสียที่ต้องซ่อมนะอย่างบ้านเนี่ยบางทีนะผ่านหน้าฝนมานะครับหลังคาเราผ่านมาหลายร้อนหลายหนาวเนี่ยนะครับหลังคารั่วนะบ้านซึมนะก็ต้องไปเป็นตัวส่วนช่วยเคลียร์เขาอะนะไม่งั้นเนี่ยเขาเรียกจะเป็นจุดกำเนิดและนะให้ในเรื่องของว่ามันจะพังเพิ่มขึ้นนะมันจะเหตุไม่ค่อยดีเพิ่มขึ้นนะอันนี้เตือนไว้นะสำหรับชาวกันนะครับ ลัคนาราศีกันก็จะต้องนะครับคอยดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะครับเช่นคุณแฟนนี่นะคุณสามีคุณภรรยานะครับมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเข้ามานะอาจจะเข้า ออกโรงพยาบาลกระทันหันนี่นะต้องเตือนเอาไว้นะครับรวมถึงในเรื่องของบุปการีนะจะต้องเตือนเอาไว้ด้วยนะครับถึงแม้ว่า ในบางครั้งเนี่ยจะมีแง่มุมมองในความคิดเห็นนะครับในบางส่วนที่ไม่ตรงกันนะ แต่ก็จะต้องแบบคอยดูแลสุขภาพเขาหน่อยนะครับเพราะมีเกณฑ์ในเรื่องของได้รับข่าวนะจากคนในครอบครัวเจ็บป่วยญาติพี่น้องเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะ ทั้งน้อยทั้งมากอยู่ที่บุญที่กรรมของแต่ละบุคคลไปนะครับระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงนะเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับญาติพี่น้องอย่างเงี้ยนะถ้าไปพบกับเจอกันนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีคุยกันสังสรรค์กันนะแต่ก็ระมัดระวังคำพูดนิดหนึ่งนะครับเพราะบางทีอาจจะทำให้คุณเคืองกันได้นะบางทีเรากลับไปเยี่ยมญาตินะบางทีพูดจาอะไรนี่นะครับนิดๆหน่อยๆนะอาจจะแบบมีผลกระทบนะนิดๆหน่อยๆนะครับกลับเข้ามาในเรือนชะตาได้นั่นเองนะ การหนุนดวงนะปีใหม่นะครับของชาวกันนะครับถ้าเห็นว่าที่ไหนเขามีการบูรณะซ่อมแซมนะอยากจะสร้างส้วมอะไรนะอยากจะสร้างห้องน้ำบูรณะซ่อมแซมนะของวัดนะครับหรือว่าส่วนที่มันเป็นประโยชน์กับคนหมู่มากเนี่ยนะทำไมต้องทำที่วัดนะเพราะที่วัดมีทั้งฆราวาสใช่ไหมทั้งพระสงฆ์ไปใช้นะหมู่คนทั่วไปเข้าวัดแบบมาเข้าได้เรื่อยๆใช่ไหมเขาก็ไปใช้ห้องน้ำอะไรนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำบุญสร้างห้องน้ำเนี่ยนะก็จะถือว่าเป็นบุญหนุนนะในการแก้ไข หลายๆอย่างนะครับให้กับดวงชะตาให้กับกันเนี่ยนะครับมามันโล่งขึ้นมันดีขึ้นนะตลอดทั้งปี 2567 เลยนะแต่ในมกราเนี่ยนะครับมกราคมกุมภานะสามารถทำได้ทั้ง2เดือนนะครับเพื่อแก้ไขพระเคราะห์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้กับดวงชะตาด้วยนั่นเองนะครับหน้าที่การงานกันบ้างนะครับหน้าที่การงานเนี่ยถือว่า มกรานะ ค่อนข้างที่จะมีงานทำแล้วแบบไม่เต็มที่นะ ทำแล้วมันจะเหนื่อยๆหน่อยนะจะรู้สึกว่ามันไม่เสร็จสมบูรณ์มันมีปัญหาติดขัดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับบางทีทำผลงานออกไปจะไป present ออกมาคนฟังไม่รู้เรื่องนะอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะครับมันจะมีเข้ามา present ออกไปแล้วนะครับไม่ได้กินใจนะฮะสมมติไปเสนอลูกค้าเนี่ยก็ไม่ค่อยกินใจเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นต้องพยายามมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นหน่อยนะเดือนมกราคม พอเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เนื้องานต่างๆนะเริ่มเต็มที่แล้วนะเริ่มแบบเข้ารูปเข้ารอยนะครับ จะสามารถนะกินใจนะครับผู้บริโภคได้นะสมมติไปเสนอสินค้านะครับเขาก็ซื้อไง จะเริ่มต้นนะเอาสินค้าใหม่เข้ามานะครับก็กุมภาพันธ์ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่พอในส่วนของการนำเสนอมันฟื้นขึ้นมันดีขึ้นนะนั่นแสดงว่า ลัคนาราศีกันย์นะครับใครที่ อยากจะสมัครงานใหม่นะครับเดือนกุมภาพันธ์ก็นับว่าโดดเด่นกว่าในส่วนของเดือนมกราคมนะครับมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะครับมีเกณฑ์ได้เสนอผลงานได้พิสูจน์ตัวใหม่ๆนี่นะครับได้รับเลือกนะไปสมัครสอบ ต่างๆนะครับก็จะได้คะแนนดีนะกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเป็นในส่วนของงานใหม่นะ จะเด่นนะในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่สำหรับคนที่มี งานประจำดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับนั่นก็หมายถึงว่ามีการประชุมใหม่ๆเข้ามา ทำให้งานมันยุ่งๆหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าจัดการได้บริหารได้เป็นอย่างดีเลยนะในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองที่มาพูดถึงสุขภาพนะของลัคนาราศีกันย์นะครับในระยะยาวๆกันนะราศีกันย์เนี่ยนะครับก็มองว่า มีดาวพระราหูนะเล็งเข้ามานะครับสู่ดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มาระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยนะ ที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโรคเชื้อภัยนะครับเชื้อโควิดต่างๆที่ยังคงมีกระตุ้นนะ กลับเข้ามาถึงเรือนชะตาให้กับทุกๆคนอยู่เนี่ยนะกันย์เองก็เป็นหนึ่งใน กลุ่มนะครับที่ต้องระมัดระวังในส่วนนี้เอาไว้ด้วยนั่นเอง การเงินล่ะนะครับเป็นอย่างไรนะถ้าสมมุติเราไปซ่อมแซมไปบำรุง ทุกสุขอะไรต่างๆนะเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับญาตินะครับเดี๋ยวการเงินก็ค่อยๆฟื้นขึ้นนะเขาเรียกว่าช่วงมกราคมกุมภาเนี่ย ถ้าเสียเงินนะมันไม่ได้เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์มันเสียเงินโดยมีประโยชน์นะสมมติไปซ่อมรถนะก็ได้ของดีเข้ามาใช่ไหมซื้อของเข้าบ้านก็ได้ของดีเข้ามานะเป็นการเสียที่มันยังได้กลับเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผลกำไรนะทางด้านการเงินถ้าผู้ทำการค้าทำธุรกิจนะครับ กุมภาพันธ์จะโดดเด่นนะกุมภาพันธ์จะโดดเด่นกว่าสมมติมกราเราดีแล้วนะ กุมภาพันธ์ก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแสดงว่าการเงินเรา เดินไปข้างหน้านะก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่ดีๆอยู่นะครับรวมถึงมีเกณฑ์ได้รับโชคนะได้รับโชคเข้ามาด้วยนะครับมาเดือนไหนล่ะนะฮะเด่นๆเนี่ยก็จะมาในส่วนของช่วงจังหวะ ปลายกุมภาพันธ์นะครับของปี 2567 นะครับมีเกณฑ์ได้รับโชคเข้ามามีเกณฑ์การเดินทางนะทั้งว่าอยู่ดีๆบุตรหลานก็เดินทางมาหาสมมติบุตรหลานหายไปเลยนะอยู่ไกลๆเดินทางมาหารวมถึงว่าเราเดินทางไปหาบุตรหลานนะครับปลายกุมภาพันธ์นะก็ถือว่าจะพบความสุขนะครับกลับเข้ามานะยิ่งใครเนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะเจอลูกเจอหลานนะครับจะมีความสุขอิ่มบริบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นใครมีลูกถ้าเราเป็นลูกหลานนะหรือว่า พ่อแม่เราเป็นชาวกันนี่นะครับก็กุมภาพันธ์นะอย่าลืมเดินทางไปหานะ เขาจะได้มีความสุขอย่างบริบูรณ์นั่นเอง ชาวกันเนี่ยนะครับในเรื่องของความรักนะ กุมภาพันธ์ก็ยังถือว่าเป็นเดือนความรักดีๆนะ ยังไม่ได้สูญเสีย มีความรักที่ดีเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับมีเกณฑ์การพบรักใหม่นะ บางที คนที่เคยงอนกันไปนะหรือว่าแบบเลิกกันไปนานๆแล้วนะ ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการกลับมานะครับมาเจอกันอยู่นะทีก็อยู่ที่ว่าจะสับรางยังไงนะสมมติเรามีคนใหม่แล้วอยู่ที่การสับรางนั่นแหละนะครับก็ขอให้กันโชคดีนะครับเพราะฉะนั้นทายในเรื่องของความรักนะยังเป็นเดือนที่ ความรักดีๆอยู่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ทั้งมกราและกุมภาพันธ์ครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทุกๆพระองค์ รวมถึงเทวดาประจำนพเคราะห์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวยตลอดทั้งปี 2567 ครับ